เริ่มสอบได้นะครับไม่อ่านโจทย์ครับใจเย็นใจเย็นนะครับโอ้โห ตัดความต่างนี้เลยครับแต่อันนี้มั่วสุดๆแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับเอาข้อที่ต่างข้างล่างออกก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ จะเห็นว่าข้างล่างมันเหมือนกันอยู่สองข้ออย่างเงี้ยนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับโอ้โหเอางี้เลยนะครับ สุดท้ายครับพี่ตุ๊กจะตัดสินนะครับอันนี้มั่วนะนะครับเครื่องหมายลบมากสุดครับแล้วตอบช้อยสอง นี่ครับแล้วก็ได้คะแนนซะด้วยนะครับ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ถ้าเราลองใช้ความรู้ดูนะครับ มาดูครับ โจทย์เขาถามนะครับ สมการนะครับ นี่ครับ ไฮเปอร์โบลานะครับก็ให้ดูนะครับ เลขข้างหลังเป็นหนึ่งนะครับพี่ตุ๊กก็ตัด choice ได้แล้วนะครับสอง choice นะครับ นี่ครับ ทีนี้นะครับไปดูที่มาที่ไปกันนิดนึงครับว่ามันเป็นยังไงนะครับไฮเปอร์โบลาเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่สองรูปนะครับคือรูปตั้งกับรูปนอนนะครับ นะและจุดสีเขียวนะครับคือจุดโฟกัสนะครับซึ่งมีสองแถบนะครับ นะตรงกลางเขาเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะครับ นะทีนี้นับสมการเนี่ยนะครับก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่ต้องจำนิดนึงนะครับ อยากให้ทุกคนดูตามนะครับ สมมตินะครับว่าจุดศูนย์กลางนะครับพี่ตุ๊กให้เป็นตัวเลขนี้นะครับ อ่าเป็นหนึ่งกับลบห้านะครับลบห้าเนี่ยเป็น y นะครับพี่ตุ๊กเอาไปแทน เอาไปแทนใกล้ๆ y ครับ นะครับและ x ก็เอาไปแทนใกล้ๆ x ครับตรงนี้ก็แทนค่าให้ถูกครับส่วนสมการค่อยๆจำไปนะครับ ดูบ่อยๆเดี๋ยวจำได้เองนะครับ นะครับส่วนรูป y เนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับแทนให้ถูกตำแหน่งนะครับนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ลองดูครับ พี่ตุ๊กให้เป็นตัวเลขเดิมนะครับ แต่ว่านะครับสมการเนี่ยนะครับสังเกตจุดต่างให้ดีนะครับคราวนี้ y มันจะอยู่ข้างหน้านะครับ นะพี่ตุ๊กก็ต้องเอามาแทนให้ถูกตำแหน่งด้วยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ทีนี้จุดสังเกตนะครับสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ ถ้าเป็นรูปนอนเนี่ยนะครับ จุดโฟกัสมันจะอยู่แถบซ้ายแถบขวานะครับเราจะเลื่อนทางแกน x นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พิกัดที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับมันจะเป็นลบห้าเหมือนกันทั้งเส้นนะครับ ตรงนี้สังเกตดีๆนะครับแล้วก็ใช้กับข้อนี้ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็นรูปตั้งเนี่ยนะครับ จุดโฟกัสมันเลื่อนในแนวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ไอ้ตัวเลขข้างหน้าจะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับมันจะเร็วหรือมันจะช้านะครับอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าน้องๆคล่องครับทุกอย่างจบเร็วนะครับ เอาละครับไปดูต่อนะครับ เอาสองอันนี้นะครับมันห่างกันอยู่สิบสองหน่วยนะครับนะพี่ตุ๊กหารสองได้หกนะครับตัวเลขข้างล่างครับบวกกันแล้วถอดรูทต้องได้หก เนี่ยครับเรียบร้อยครับพี่ตุ๊กก็ตัดช้อยได้อีกหนึ่งนะครับถามว่าตรงนี้มายังไงนะครับเดี๋ยวพี่ตุ๊กจะอธิบายให้ฟังครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้มันต้องคล่องนะครับมันจะเร็วก็ต่อเมื่อเราคล่องนะครับในเรื่องนั้นๆนะครับเราไปดูนะครับว่าที่มาที่ไปคืออะไรนะครับ ก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนนะครับว่านะครับ จากจุดโฟกัสมายังจุดศูนย์กลางนะครับพี่ตุ๊กให้ยาวสี่หน่วย หลังจากนั้นนะครับ ตรงจุดที่เป็นหัวกราฟนะครับ มาถึงจุดศูนย์กลางนะครับพี่ตุ๊กให้เป็น A นะครับ เป็น A เล็กนะครับ ดูดีนะครับ รูปนี้นะครับ จะต้องค่อยๆดูนิดนึงนะครับ นะต้องจำรูปได้และจำสัญลักษณ์ได้นิดนึงว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ A เนี่ยนะครับ ยกกำลังสองนะครับ จะไปอยู่ใต้ x นะครับ ในกรณีที่รูปเป็นรูปนอนนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ต้องต้องจำนิดนึงนะครับ A เนี่ยนะครับ มันจะอยู่กับกับก้อนที่เป็นบวกนะครับ นะครับ จะอยู่ก้อนที่เป็นบวกนะครับ A กำลังสองนะครับ จะอยู่ข้างใต้ x นะครับ ทีนี้ b นะครับ คือตรงนี้นะครับ ดูตามรูปเลยนะครับพี่ตุ๊กอาจจะไม่ต้องบรรยายละเอียดนะครับ หรือไม่ต้องพูดอะไรให้มันเป็นศัพท์วิชาการมากนะครับ ค่อยๆดูรูปตามไปได้เลยครับ ทีนี้สิ่งที่น้องต้องจำนะครับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง สังเกตตามรูปให้ดีนะครับ c จะยาวสุด เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ เส้นสีฟ้านะครับ คือเส้นกำกับนะครับ เนี่ยครับ มันจะต้องลากผ่านจุดศูนย์กลางนะครับ มีอยู่สองเส้นนะครับ ความชันเท่ากันนะครับ แค่เครื่องหมายต่างกันนะครับ ตรงนี้นะครับพี่ตุ๊กลากเส้นทับนะครับ เป็นสีส้มตัวนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ จะมีความชันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตามรูปกันนะครับ เดี๋ยวลูกจะซูมให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้น้องเห็นนะครับ ว่าจะหาความชันจากเส้นกำกับเส้นนี้ยังไงนะครับ ดูดีนะครับ เพราะฉะนั้นความชันตรงนี้นะครับ มันคือด้าน B นะครับ หารด้วยด้าน A นะครับ ความชันคือด้านตั้งหารด้านนอนนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นกำกับเส้นนี้นะครับ จะมีความชันเป็น B ส่วน A นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งมันจะเหมือนกันทุกประการนะครับ แค่ใส่เครื่องหมายเป็นลบนะครับ ดูตามรูปเขียนบ่อยๆนะครับ นะไม่ต้องใช้ตรรกะอะไรเยอะนะครับ เขียนรูปตามพี่ตุ๊กได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวน้องก็จะจำได้เองนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปท่องอะไรเยอะนะครับ นะครับ ความชันเท่ากันแค่เครื่องหมายตรงข้ามครับ ถ้าเอียงแถบนี้นะครับ จะเป็นบวกนะครับ เอียงอีกแถบจะเป็นลบนะครับ ความชันคือด้านตั้งหารด้านนอนนะครับ คือ B ส่วน A นะครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นพอถึงตรงนี้นะครับ เราไปอ่านโจทย์ต่อ